วัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านสปันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สปันคีรีแคมป์ครับเพื่อนๆพี่ๆที่พักของเรานะครับ มาครับมาครับมาดูสปันคีรีแคมป์ณหมู่บ้านสปันครับ ทางเดินสะพานไม้ทอดยาว ซ้ายขวามีต้นข้าวเพื่อนๆพี่ๆสุดฟินครับ ซ้ายขวามีต้นข้าวปลูกข้าวไว้นะเพื่อนๆพี่ๆปลูกข้าวที่กินได้นะครับ ข้าวนี้กินได้นะเพื่อนๆพี่ๆปลูกข้าวเขียวขจีธรรมชาติมากๆนะครับ สปันคีรีแคมป์ครับณหมู่บ้านสปันนะครับ นี่เป็นสะพานไม้ทอดยาวบรรยากาศสุดฟินเพื่อนๆพี่ๆมีที่พักอยู่สอง ฝั่งนะครับ ที่พักอยู่สองฝั่งเป็นบังกะโลนะครับ ง่ายๆโฮมสเตย์นะเพื่อนๆพี่ๆมีสองฝั่ง เป็นโฮมสเตย์ง่ายๆนะครับ ที่พักสองฝั่งครับ เป็นบ้านเอ่ยเป็นกระโจมเอ่ยเป็นโฮมสเตย์ที่พักง่ายๆสองฝั่งสบายๆณหมู่บ้านสปันคีรีแคมป์นะครับสปันคีรีแคมป์ เดินเข้ามาเดินเข้ามา ทุ่งหญ้าเขียวขจีเพื่อนๆพี่ๆทุ่งหญ้าเขียวขจีครับ บรรยากาศหลักล้านเลยเพื่อนๆพี่ๆบรรยากาศหลักล้านเลยครับ ง่ายๆสบายๆครับ บรรยากาศโอโซนสุดยอดมากๆนี่เป็นตัวเคาน์เตอร์ของทางโฮมสเตย์นะครับสปันคีรีแคมป์นะครับ เป็นหน้าเคาน์เตอร์นะ มีโต๊ะอาหาร สั่งอาหารมาทานได้นะเพื่อนๆพี่ๆตอนเย็นตอนเช้า มีอาหารเช้านะครับ เราก็มาทานอาหารเช้า ที่นี่ได้นะครับ ตอนเช้านะครับสปันคีรีแคมป์ครับ นี่บรรยากาศ ทางเข้าก็ สุดฟินแล้วเพื่อนๆพี่ๆสปันคีรีแคมป์ นี่ ตรงนี้เป็นหน้าเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ หน้าเคาน์เตอร์เช็คอิน มีเคาน์เตอร์เช็คอินมีโต๊ะทานข้าวเพื่อนๆพี่ๆมาดูห้องกันครับ มาดูห้องพักเรากันครับ เพื่อนๆพี่ๆมาดูห้องพักเรากัน ห้องพักเราเป็นบ้านเป็นหลังๆนะครับ คืนนี้แยกมาทางนี้สะพานไม้ทอดยาวเดินมาที่ห้องพักของเรา มาเดินตามมาเพื่อนๆพี่ๆตามมาครับ บรรยากาศหน้าห้องพักเราโอ้โหเพื่อนๆพี่ๆดูบรรยากาศเสียก่อนครับ ทุ่งนาเขียวขจีเลย บรรยากาศดีมากๆบรรยากาศดีมากๆเพื่อนๆพี่ๆบรรยากาศดีมากๆครับ นี่เดินมาที่ห้องพักเรานะครับ มาที่ห้องพักของเรา ห้องพักของเราเพื่อนๆพี่ๆ เป็นห้องพักสไตล์เป็นโฮมสเตย์นะครับ บ้านหนึ่งหลัง นี่ห้องพักของเรา เปิดประตูเข้าห้องพักครับ เปิดมาปุ๊บ เจอที่นอนเลย ที่นอน king size นิ่มๆ เบาะนิ่มๆ มีพัดลม มีตู้เย็น เครื่องดื่มชากาแฟมี นะครับ แอร์หนึ่งตัว ห้องนอนสบายสบายเพื่อนๆพี่ๆที่นี่อิงแอบแนบชิดธรรมชาตินะครับ ทีวีจะไม่มีนะครับ เขาให้เราดูดซับธรรมชาติเต็มๆนะครับ อิงแอบแนบชิดธรรมชาติเต็มๆนะ เอาแบบธรรมชาติมาแบบตัดขาด โลกภายนอกเลยเพื่อนๆพี่ๆธรรมชาติล้วนๆทีวีไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดู เพื่อนพี่ๆห้องน้ำครับ มาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็โอเคครับ ห้องน้ำมีชักโครก ห้องน้ำฝักบัวน้ำอุ่นอะไรมีนะครับ เครื่องอำนวยความสะดวกมีครบครันครับเพื่อนๆพี่ๆ โอเคเลยครับเพื่อนๆพี่ๆสปันคีรีแคมป์ครับ ถ้าได้มีโอกาสมาจังหวัดน่านหมู่บ้านสปันนะครับ แวะมาพักได้เพื่อนๆพี่ๆสปันคีรีแคมป์ครับ ฝากด้วยฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วย Subscribe ด้วยนะจ๊ะ